สวัสดีครับวันนี้พบกับสวนคุณกวาง Channel นะครับใน อี พี นี้นะครับเรานะครับมีราคาแบ่งปันพิเศษนะครับให้กับ เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะครับไม่เกินหนึ่งร้อยแน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีราคาหนึ่งร้อยก็จะบอก เอฟ ซี ไปทีละต้นทีละต้นนะครับเพราะว่าวันนี้จะมาแบ่งนะครับบอนสีออกนอกบ้านให้เยอะๆเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ล้นตู้นะครับแล้วก็มีจำนวนเยอะมากนะครับเราก็จะมาแบ่ง เอฟ ซี ให้ในราคาหลักสิบนะครับนี่ถ้าหลักร้อยมีก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นต้นไหนนะครับนี่ไปพบกันเลยนะครับว่ามีต้นไหนบ้างครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับกับต้นแรกนะครับนี้ให้ เอฟ ซี ทุกท่านในราคาพิเศษจริงๆนะครับ อี พี นี้นะครับเหมือนเดิมนะครับค่าส่งนะครับเหมาจ่ายตลอดเส้นทางเลยนะครับใกล้ไกลไม่มีบวกเพิ่มแน่นอนนะครับห้าสิบบาทตลอดสายเลยนะครับนี่ถ้าเอาหลายๆต้นยิ่งคุ้มนะครับเรามาเปิดกันด้วยศิลาหุ้มทองต้นนี้แม่เขามีเหลืองนะครับสวยมากเลยนะครับศิลาหุ้มทองต้นนี้นะครับผมแบ่ง เอฟ ซี สวนคุณกวาง Channel อยู่ที่ราคาห้าสิบบาทนะครับนี่ศิลาหุ้มทองนะครับสวยมากๆเลยนะครับและต้นต่อไปนะครับเป็นเทวาสุวรรณนะครับนี่สวยมากๆเลยนะครับเทวาสุวรรณก็เอาไปในราคาพิเศษเพียงห้าสิบบาทนะครับย้ำว่า อี พี นี้นะครับจะเป็นไม้หลักสิบซะเยอะเลยนะครับนี่และต้นนี้ก็จะเป็นบอนเก่านะครับใครสนใจนะครับด่างเกยชัยนะครับด่างเกยชัยต้นนี้นะครับผมแบ่งทุกท่านอยู่ที่ราคาห้าสิบบาทเช่นกันนะครับห้าสิบบาทนะครับด่างเกยชัยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครชอบบอนกาบนะครับแนะนำต้นนี้เลยนะครับเทพสายรุ้งนะครับนี่แข้งเขาเป็นสีเหลืองนะครับส้มๆนะครับต้นนี้ก็จะเป็นเทพสายรุ้งนะครับราคาเท่ากันเลยนะครับห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับเรามีเกาะเกร็ดด้วยนะครับนี่เกาะเกร็ดสวยมากๆเลยนะครับเกาะเกร็ดต้นนี้นะครับเป็น ผ่าจากนะครับผ่าจากเจนสองนะครับแต่ว่าใบเขาจะแปลกครับจะออกไปเป็นทางใบยาวๆหน่อยนะครับเกาะเกร็ดต้นนี้นะครับใครสนใจเกาะเกร็ดต้นนี้นะครับเอาไปในราคาพิเศษน่าจะ ใบเขาแปลกกว่าต้นอื่นที่ที่เคยมีนะครับเนี่ยอันเนี้ยเป็นครั้งแรกเลยที่เห็นเกาะเกร็ดใบยาวๆต้นนี้เอาไปในราคาแปลกแล้วกันนะครับราคาแปลกคือเกาะเกร็ดแปดสิบบาทนะครับ <laughs> เอาไปเลยนะครับ เอฟ ซี สวนคุณกวาง Channel ทุกคนนะครับจัดไปเลยนะครับไปเราไปดูต้นต่อไปกันเลยนะครับนี่ช่วงนี้ใบหอกกำลังมาแรงนะครับผมก็มี พอเหลืออยู่เพราะว่ามีคนมาเหมาที่หน้าสวนเยอะเลยนะครับ เออใบหอกต้นนี้นะครับก็จะเป็นเอ่อขอบด่างขาวนะครับอ่อนๆนะครับเอาไปในราคาพิเศษนะครับห้าสิบบาทนะครับใบหอกต้นนี้นะครับห้าสิบบาทนะครับย้ำว่าเป็นลูกไม้นะครับเอ่อส่วนต้นนี้ก็จะเป็นออกสาย dark ๆหน่อยนะครับนี่เห็นไหมครับ เป็นใบหอกเหมือนกันนะครับแต่เอ่อโพสต์ขายในเพจนะครับอยู่ราคา สองถึงสามร้อย ขึ้นนะครับแต่ว่าวันนี้ให้เฉพาะ เอฟ ซี สวนคุณกวาง Channel นะครับที่ติดติดตามทาง YouTube ของเรานะครับเอาไปในราคาพิเศษเพียงเอ่อแค่หนึ่งร้ ร้อยยี่สิบ บาทก็พอครับหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับเป็นใบหอกนะครับต้นนี้นะครับเป็นลูกไม้นะครับสวยมากๆเลยนะครับและต้นนี้ก็จะเป็นลูกไม้นะครับที่ผมผสมเองนะครับเป็นผสมจากเจ้าสาวนะครับแดงสวยนะครับคอมแพคนะครับสวยมากๆเลยนะนี่ต้นเดียวนะครับมาแล้วทั้งหมดประมาณ เจ็ดแปด ใบเลยนะครับเอ่อลูกไม้ต้นนี้นะครับเอาไปในราคาพิเศษ สุดๆเลยนะครับให้พิเศษสุดๆเลยสวยด้วยนะครับเป็นทรงใบที่แปลกมากนะครับ อ่ามีมีเป็น คือเป็นใบแปลกๆของเขาอ่ะเอาไปในราคาพิเศษเอ่อ แปดสิบบาทนะครับแปดสิบบาทสวยมากๆเลยนะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นลูกไม้เหมือนกันนะครับติดเขียวนะครับนี่เห็นไหมครับ สวยมากเลยแต่ว่าเป็นลูกไม้ผ่านะครับเอาไปในราคาพิเศษจริงๆเลยนะครับนี่เอาไปสี่สิบบาทพอครับสี่สิบบาทนะครับสวยมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูต้นต่อไปกันเลยนะครับว่ามีต้นอะไรบ้างนะครับ นี่มีเรียกร้องกันเข้ามาเพิ่มเยอะเลยนะครับแต่ว่าตอนนั้นหมดก่อนนะครับนี่มีมาแล้วครับหนึ่งต้นคุ้มทรัพย์ด่างนะครับนี่เห็นไหมครับคุ้มทรัพย์ด่างนะครับโอ้หลอดใหม่มาแล้วใบใหม่กำลังจะบานครับคุ้มทรัพย์ด่างต้นนี้เอาไปในราคาห้าสิบบาทนะครับห้าสิบบาทนะครับเอ่อย้ำว่า อี พี วันนี้เป็น อี พี พิเศษนะครับที่ราคาต้นไม้ก็จะไม่ถึงหลักร้อยนะครับถ้ามีเป็นบางต้นหลักร้อยก็ขออนุญาตแบ่งตามหน้าไม้นะครับผมเดี๋ยวเราไปชมต้นต่อไปกันต่อเลยนะครับอันนี้เป็นมณีมรกตนะครับของเขาเอ่อยังไม่ด่างนะครับแต่ของแม่แม่ที่ผมผ่าเป็นแม่ด่างนะครับผมให้ในราคาลุ้นแล้วกันนะครับมณีมรกตต้นนี้เอาไปในราคาสามสิบบาทนะครับสามสิบบาทสวยมากๆนะครับมณีมรกตนี่ยิ่งโตยิ่งสวยนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นลูกไม้นะครับเป็ดแต่เป็นลูกไม้ผ่านะครับแม่เขาผมล้มไปแล้วนะครับสวยมากๆเลยนะครับใครอยากได้ลูกไม้ต้นนี้เอาไปในราคาเอ่อสี่สิบบาทนะครับสี่สิบบาทสวยมากนะครับหน้าชมพูเลยนะครับแคปไว้แล้วก็ค่อยๆส่งเอ่อเข้ามาให้ทางเพจหรือ ไอ ดี ไลน์ ที่เราขึ้นไว้ให้หรือ เอฟ ซี คนไหนที่มีคอนแทคแล้วก็ติดต่อมาช่องทางเดิมได้เลยนะครับนี่ผมมีคุ้มทรัพย์อีกหนึ่งต้นครับนี่ต้นนี้สวยด้วยนะครับนี่ต้นเมื่อกี้ห้าสิบเนาะต้นนี้เอาไป มันสวยอะครับเอาไป เอาไปเท่ากันแล้วกันครับห้าสิบบาทนะครับคุ้มทรัพย์ด่างนะครับตัวมาสวยมากๆเลยนะครับนี่ก็จะเป็นเอ่อบอนสีที่กำลังขึ้นมานะครับนี่อันนี้อันนี้ก็จะเป็นรักเอ่ยเห็นไหมครับ รักเอ่ยด่างแล้วนะครับนี่เห็นไหมครับแต่ว่าเขามีใบเดียวเอ่อ ก็ถ้าใครอยากได้นะครับรักเอ่ยต้นนี้เอาไปในราคา อืมมันด่างแล้วผ่าจากแม่ แม่สวยมากเลยนะครับอ่ะผมให้พิเศษรักเอ่ยต้นนี้สี่สิบบาทก็พอครับแต่เขามีใบเดียวนะ มีมีราคาตามใบแล้วกันนะครับสี่สิบบาทก็พอนะครับแต่เน้นว่า ย้ำด้วยนะครับว่าสวยมากๆนะครับรักเอ่ยของสวนเรานะครับ เดี๋ยวเราไปชมต้นต่อไปกันต่อเลยนะครับ นี่ครับสำหรับต้นนี้ก็จะเป็นลูกไม้ของสวนเรานะครับที่ผสมเองนะครับมีด่างเหลืองนะครับนี่ที่หูด้วยนะครับนี่สวยมากเลยนะครับด่างเหลืองด่างขาวนะครับต้นนี้นะครับ ผมแบ่งในราคา ราคาแบบอยากให้แล้วกันนะครับ เพราะว่าเป็นไม้ที่เราผสมเองนะครับ ใครอยากได้เอาไปดูแลนะครับ ด่างเหลืองสวยมากๆเลยนะครับ เม็ดชัดด้วยนะครับ เอาไปในราคาพิเศษเพียง หนึ่งร้อย บาทนะครับ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ให้ เอฟ ซี สวนคุณกวางเท่านั้นนะครับ ต้นนี้ หนึ่งร้อย บาท แถมได้ไหม อยากแถมนะครับ เอาเป็นว่าถ้าซื้อต้นนี้นะครับ ผมจะแถม เอ่อ แถมไปแบบไม่บอกแล้วกันนะครับ ใครเอาต้นนี้ หนึ่งร้อย บาทนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีแถมแบบเซอร์ไพรส์ไปด้วยนะครับ อีกหนึ่งต้นนะครับ ส่วนใครที่ชอบใบกลมๆนะครับ ออกเป็นประคับประคับหน่อยนะครับ แต่ของเขาก็จะเป็นด่างชมพูอ่อนๆนะครับ ต้นนี้เป็นลูกไม้นะครับ ใครอยากได้ลูกไม้ต้นนี้เอาไปในราคาพิเศษ ห้าสิบ บาทก็พอนะครับ นี่ก็จะเป็นเอ่อ เป็นบอนที่เป็นเอ่อปลาคราฟนะครับ นี่เป็นลูกไม้นะครับ สวยมากนะครับ ใครอยากได้เอาไป ห้าสิบ บาทก็พอนะครับ แบ่งให้นะครับสำหรับ เอฟ ซี สวนคุณกวางมีบอนเก่าเหลืออยู่อีกหนึ่งต้นนะครับ เป็นยักษ์กูเบรันนะครับ สวยมากนะครับ ต้นนี้นะครับ น่าจะมีหัวแล้วนะครับ เพราะว่าเราเลี้ยงนอกตู้นะครับ นี่ยักษ์กุเบรันนะครับ ใครอยากได้ยักษ์กุเบรันต้นนี้นะครับ ให้พิเศษเลยนะครับ ในราคา แปดสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ยักษ์กุเบรัน แปดสิบ บาทนะครับ แล้วก็มีทศกัณฐ์ด้วยนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นตระกูลยักษ์นะครับ ทศกัณฐ์ก็ให้ในราคามีหัวแล้วนะครับ นี่ต้นนี้นะครับ เช่นเดิมนะครับ เอ่อให้ทศกัณฐ์ในราคา แปดสิบ บาทนะครับ สวยมากนะครับ กัดสีแล้วยิ่งโตยิ่งสวยนะครับ ทศกัณฐ์นะครับ แล้วก็ใครถ้าชอบบอนเก่า ต้นนี้ก็จะเป็นคุ้มเกล้านะครับ คุ้มเกล้านะครับ คุ้มเกล้าให้ เอฟ ซี ในราคาพิเศษเพียง ห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ นี่ ส่วนใครชอบบอนที่เป็นบอนป้ายนะครับ ก็แนะนำเจ้าสาวนะครับ นี่ป้ายแล้วนะครับ เจ้าสาวเอาไปในราคาพิเศษเพียง สี่สิบ บาทก็พอนะครับ เรามีเยอะนะครับ เดี๋ยวเราแบ่งให้กับ เอฟ ซี ในราคาถูกๆนะครับ เอาไปเลี้ยงกันได้เลยนะครับ ใครที่ยังไม่เคยมีบอนสีที่มีชื่อว่านางพญานะครับ ผมแนะนำต้นนี้เลยนะครับ เพราะว่าเขาสวยมากเลยนะครับ รัศมีเงินพรหมพิมานนะครับ แล้วก็แต่ต้นนี้นะครับ มีชื่อว่านางพญานะครับ นี่ใครอยากได้นางพญาต้นนี้เอาไปในราคาพิเศษ สี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ จัดให้ เอฟ ซี สวนคุณกวางได้เลยนะครับ นี่ ก็เดี๋ยวเราไปชมบอนสีต้นต่อไปกันได้เลยนะครับต้นนี้ก็จะเป็นบอนใบกลมปลาคราฟนะครับ แล้วก็ที่สวนใหญ่ของเรานะครับ ก็จะมีอยู่เยอะมากๆนะครับ ใบกลมเพราะว่าเราเอาไว้ทำดอกทำเกสรแล้วก็ทำให้เมล็ดต่อไปนะครับ แต่ต้นนี้จะเป็นราชาวดีนะครับ มีหัวนะครับ พร้อมผ่าได้เลยนะครับ ใครสนใจต้นนี้นะครับ ก็เอาแบบเอาไปผ่าเลยนะ ตั้งใจให้ไปผ่าเลยนะครับ ใครสนใจก็เอาไปในราคาสูง น่าจะเป็นราคาที่สูงที่สุดใน อี พี แล้วนะครับ ผมให้ไปผ่านะครับ เฉพาะ เอฟ ซี สวนคุณกวางนะครับ ให้ ห้าร้อย บาทนะครับ <laughs> สมัยปีหกสี่เราก็เข้าใจราคาอยู่นะครับว่าโอ้เป็นหมื่นนะครับเยอะแพงมากๆเลยนะครับก็เอาไปผ่านะครับใครอยากเอาไปทำจำนวนเอาไว้ขายนะครับก็แบ่งให้นะครับ เอฟ ซี สวนคุณกวางนะครับราชาวดีต้นนี้เป็นปลาคาร์ฟที่สวยมากเลยนะครับ นี่นะครับห้าร้อยบาทเท่านั้นเองครับก็สนใจทักเข้ามาได้เลยนะครับ ส่วนต้นนี้นะครับก็จะเป็นบอนสีนะครับที่เป็น ลูกไม้นะครับสวยมากนะครับต้นนี้เอาไปในราคาสี่สิบบาทก็พอนะครับเอ่อบอนสีต้นนี้สวยจริงๆนะครับยิ่งโตยิ่ง หน้าเขายิ่งเอาไปลุ้นนะครับสำหรับใครที่ชอบเป็นใบที่แบบเป็นทรงใบไทยนะครับโบราณโบราณอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่ก็จะเป็นเกาะเกร็ดนะครับนี่เจนหนึ่งนะครับเจนหนึ่งนะครับส่วนเจนสองก็จะมีความแตกต่างก็คือขอบเขาจะเข้มกว่าเม็ดสีเขาจะใหญ่กว่านะครับแล้วก็ความสวยเขาก็จะชัดขึ้นนะครับต้นนี้ก็จะเป็นบอนเก่านะครับนี่เป็นนางสุชาดานะครับใครชอบนะครับนางสุชาดาเอาไปในราคาแค่แปดสิบบาทเท่านั้นเองนะครับสวยมากนะครับนางสุชาดาบอนเก่านะครับใครชอบเล่นบอนเก่าก็ทักมาสะสมได้นะครับต้นนี้ก็จะเป็นสีบุรีรัมย์นะครับสีบุรีรัมย์นะครับนี่ สีบุรีรัมย์แล้วก็แบ่งอยู่ต้นละสี่สิบบาทนะครับสวยมากๆนะครับนี่ ก็เดี๋ยวเราพาไปชมบอนสีนะครับต้นต่อไปกันเลยนะครับลูกไม้ต้นนี้เป็น ลูกไม้ที่สวยมากเลยนะครับ ผมเคยแบ่งแม่ไปในราคา หลายหมื่นมากเลยนะครับแต่ว่าอันนี้น่าจะเหลืออยู่ ต้นสองต้นนะครับที่สวนนะครับและต้นนี้จะเป็นไม้แยกหน่อมาด้วยนะครับสักพักหนึ่งแล้วนะครับใครอยากได้เอาไปดูแลนะครับก็น้องด่างสวยนะครับเป็นทรงใบเหมือนไก่อะครับเป็นลูกไม้ไก่นะครับก็ให้ เอฟ ซี สวนคุณกวางไปในราคาพิเศษเพียงหนึ่งร้อยบาทถ้วนแล้วกันนะครับนี่ต้นนี้นะครับหนึ่งร้อยบาทก็จริงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมมีแถม มีแถมเพิ่มให้ด้วยนะครับเซอร์ไพรส์ไปในกล่องแล้วกันนะครับใครสนใจต้นนี้ก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับเป็นลูกไม้สวยมากนะครับนี่ มีจริงๆถ้าโตเต็มที่เขาก็จะมีสีเหลืองด้วยนะครับ เอาไปลุ้นดูนะครับสนุกส่วนเซตนี้ก็จะเป็นบอนนอกตู้นะครับที่แข็งแรงมากๆเลยนะครับที่สวนเรามีอยู่นะครับต้นนี้มีชื่อว่าเพชรเจ็ดสีนะครับนี่เห็นไหมครับเพชรเจ็ดสีนะครับต้นนี้ จริงๆเขาเขายังไม่ได้ด่างชัดนะครับก็เอาไปในราคาพิเศษเพียง สามสิบบาทแล้วกันนะครับเพชรเจ็ดสีต้นนี้นะครับส่วนต้นนี้ก็จะเป็นมณีล้อมเพชรนะครับนี่มณีล้อมเพชรต้นนี้นะครับก็เอาไปในราคาสามสิบบาทนะครับมณีล้อมเพชรนะครับก็ยิ่งผ่ายิ่งแผงยิ่งสวยนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมอีกนะครับมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ นี่ส่วนตู้นี้ก็จะเป็นไม้เมล็ดนะครับนี่นะครับเพิ่งจะ หว่านไป เมื่อวานเมื่อก่อนนะครับขึ้นไวมากเลยนะครับนี่สวยมากๆเลยนะครับนี่เมล็ดเริ่มมาแล้วนะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับนี่ก็เอาไว้แบ่ง เอฟ ซี สวนคุณกวาง Channel นะครับทุกท่านเลยนะครับนี่ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นมณีล้อมเพชรแผลงของสวนเรานะครับต้นนี้ใครอยากได้นะครับให้ในราคาหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับมณีล้อมเพชรแผลงนะครับทักเข้ามาได้เลยนะครับมีเยอะเลยนะครับสำหรับสวนคุณกวาง Channel นะครับส่วนต้นนี้จะเป็นลูกไม้ใบ เป็นทรงใบหอกนะครับนี่เห็นไหมความด่างของเขาโอ้สวยมากครับต้นนี้ ต้นนี้ใครอยากได้เอาไปในราคาร้อย ร้อยเดียวก็พอครับนี่เป็นใบหอกด่างๆเลยนะครับเอาไปลุ้นดูนะครับนี่สวยมากนะครับ ก็มีเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับ บอนสีของสวนเราช่วงนี้นะครับนี่ก็จะเป็นเทวาสุวรรณนะครับต้นใหญ่แล้วนะครับนี่อันนี้โตแล้วนะครับเทวาสุวรรณต้นนี้นะครับเอาไปในราคาอู้ราคาสวยด้วยนะครับนี่ เก้าสิบเก้าบาทครับเก้าสิบเก้าบาทสวยมากครับใบนี้แล้วก็เป็นต้นต้นโตแล้วนะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นบอนเก่านะครับนี่ สวยด้วยนะครับนี่ ผมจำชื่อไม่ได้ละ ว่าชื่อชื่ออะไรนะครับใครแต่ใครอยากได้ก็เอาไปในราคานี่เนี่ยอันนี้เป็นบอนเก่าผมจำชื่อไม่ได้นะครับไม่ใช่ลูกไม้นะครับเอ่อใครอยากได้ก็ไปในราคาพิเศษนะครับสี่สิบบาทก็พอนะครับแคปมานะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นลูกไม้ด่างเหลืองขาวอ่อนนะครับ ใครอยากได้ลูกไม้ต้นนี้เอาไปในราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับสวยมากเลยนะครับต้นนี้ก็จะเป็น ผ่าจากดารานพรัตน์นะครับ เนี่ยก็จะเป็นแผงๆออกมาแบบนี้ครับ ดารานพรัตน์นะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ไม่แผงเลยอ่ะชัดชัดเลยก็คือทิพวารีนะครับแต่ต้นนี้ผมผ่าจากดารานพรัตน์นะครับ เขาก็จะออกเป็นแผงๆหน่อยนะครับนี่มีทั้งหมด ผ่าได้สามต้นนะครับนี่เห็นไหมครับที่เป็นแผงๆอย่างเงี้ย นี่ครับ ใครสนใจดารานพรัตน์ที่เป็นแผงๆหน้านี้นะครับก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับผมแบ่งอยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อย มันออกแผงนะครับเอาไป เอาไปร้อยเดียวก็พอครับเอาไปร้อยเดียวนะครับแบ่งปันกันนะครับเอาไปต้นละร้อยก็พอนะครับดารานพรัตน์นะครับก็อันนี้ก็จะเป็นลูกไม้นะครับนี่เอาไว้จดชื่อนะครับเพราะว่าใบใหม่ของเขาด่างเหลืองนะครับนี่ สวยมากนะครับเดี๋ยวเก็บไว้นะครับอันนี้เป็นเพชรเมืองนนท์นะครับใครอยากได้ก็ ในราคาห้าสิบบาทนะครับนี่ผมมีคุ้มทรัพย์เหลืออีกหนึ่งต้นนะครับนี่ คุ้มทรัพย์ด่างนะครับนี่เห็นไหมครับ เอาไปในราคาห้าสิบบาทเท่ากันเลยนะครับจัดให้นะครับ แล้วก็สีกาญจนาพิเศษอันนี้เจนหนึ่งนะครับเจนหนึ่งนี่เอาไปสี่สิบบาทนะครับสีกาญจนานะครับ เจ้าสาวนะครับอันนี้เจ้าสาวสวยมากเลยนะครับเอาไปที่หนึ่งร้อยบาทก็พอนะครับเจ้าสาวสวยมากๆเลยนะครับนี่เป็นเกาะเกร็ดนะครับต้นใหญ่แล้วนะครับอันนี้ต้นใหญ่เลยนะครับนี่ แต่ว่าจะขายหลักร้อยก็ไม่ได้เพราะเขาเป็นเจนหนึ่งนะครับผมเอาพิเศษแล้วกันแต่ต้นโตมากนะครับเกาะเกร็ดต้นนี้มีหัวด้วยนะครับผมคิดแปดสิบบาทก็พอครับอ่ะแปดสิบบาทนะครับสำหรับ เอฟ ซี สวนคุณกวาง Channel นะครับให้ อี พี นี้ราคาพิเศษนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกดไลค์ Subscribe สั่นกระดิ่งกันมาเรื่อยๆเลยนะครับเออต้นนี้นะครับเป็นบอนที่สวยมากนะครับชื่อว่าศิราพรนะครับนี่เห็นไหมครับ ศิลาพรนะครับศิลาพรเป็นไม้ที่สวยจริงๆนะครับมีทั้งด่างชมพูเหลืองนะครับโอ้โหเต็มไปหมดเลยนะครับ แดงก็มีถ้ามีแดดสวยๆนะครับใครอยากได้ต้นลูกของเขานะครับศิลาพรทักเข้ามาชมได้นะครับหรือเอ่อราคาทราบเลยก็ได้นะครับที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับอาจจะราคาสูงนิดนึงนะครับเพราะเป็นบอนที่ในตลาดยังมีน้อยอยู่นะครับศิราพรนะครับมีแต่นี้จะเป็นศิลาหุ้มทองนะครับนี่เห็นไหมครับ หน้าสวยมากเลยนะครับนี่ศิลาหุ้มทองต้นละ ห้าสิบ บาทนะครับศิลาหุ้มทองห้าสิบ บาทนะครับ ณเมืองนนท์ก็มีนะครับเดี๋ยวเราไปชมตู้ต่อไปกันเลยนะครับ และต้นต่อไปนะครับมีชื่อว่านะครับนี่นะครับหลวงปู่สิทธิ์นะครับหลวงปู่สิทธิ์ใครอยากได้นะครับสวยมากเลยนะครับต้นนี้นะครับหกสิบ บาทนะครับหลวงปู่สิทธิ์นะครับสวยมากๆเลยนะครับนี่แต่ว่าอันเนี้ยก็จะเป็นเทพสายลุงนะครับนี่เทพสายลุงห้าสิบ บาทนะครับนี่ต้นนี้นะครับลูกศิลาพรที่ผมบอกนะครับสองร้อยห้าสิบนะครับส่วนมากก็จะเป็นไม้แยกหน่อทั้งนั้นเลยนะครับก็จะมีณเมืองนนท์นะครับนี่ ณเมืองนนท์หน้าเดิมๆเลยนะครับนี่ นี่มีด่างชมพูด้วยนะครับณเมืองนนท์ก็ต้นละสี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะครับนี่หรือใครอยากได้ชายชลนะครับทักเข้ามาได้เลยนะครับกระถางละห้าสิบ บาทนะครับชายชลนะครับแล้วก็ใครสนใจนะครับบอนสีลูกไม้นะครับ ที่เป็นแบบว่าล้างรากนะครับต้นละห้าบาทสิบ บาทนะครับก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับเพราะทางสวนเรามีเยอะมากๆเลยนะครับใครอยากได้ไปปลูกแบบเต็มทุ่งนาหรือว่าใครอยากได้ไปปลูกแบบเออสวยๆงามๆนะครับ ก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับทั้งราคาหน้าสวนราคาส่งนะครับหรือจะเข้ามาชมที่สวนก็ได้จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับใกล้เคียงขอนแก่นมหาสารคามร้อยเอ็ดนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับฝากกดไลค์ Subscribe สั่นกระดิ่งด้วยเพื่อเราจะได้มีบอนสีในราคาแบ่งปันมาให้ทุกท่านได้ชมได้เลือกกันนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับก็ต้องขอลาไปแล้วนะครับติดตามพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับฝากด้วยนะครับสวนคุณกวางแชนแนลนะครับหรืออยากได้ไม้ถูกๆราคาเหมาๆต้นละห้าบาทสิบบาททักเข้ามาได้เลยนะครับเป็นลูกไม้ช่วงนี้มีเยอะมากๆเลยนะครับก็เป็นสุ่มแบ่งปันกันไปนะครับสำหรับ อี พี นี้ขอลาไปแล้วขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ